โอเค สวัสดีครับผมแตมเมอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play เอาชีวิตรอดของผมนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม โอเค อ้าวดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ ก็หลังจากผมขออธิบายก่อนนะ หลังจากที่เราเล่น part แรกกันไปนะครับผมก็ได้ปิดอัดคลิปแล้วก็เล่นต่อมาเลย นี่ก็เป็น 7 วันแล้วนะฮะที่เราไม่ได้อัดคลิปต่อนะครับผม ก็เป็น 7 วันแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะเล่นนอกรอบเล่นอะไรด้วยนะฮะ แบบเป็นเล่นนอกรอบนะ ผมก็ได้ตัดไม้ดูดิ ตัดต้นไม้หมดเลยนะฮะ ใช้ขวานไป10กว่าอันนะฮะ ขวานหินนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการปลูกข้าว ปลูกข้าวไปเล็กน้อยแล้วค่อยๆขยายไปจนเยอะ แล้วก็จนเลี้ยงแกะ ล่อแกะเลี้ยงวัวมานะฮะ แล้วมันก็มีม้าโครงกระดูกด้วยนะผมก็ได้ไปสู้กับมันมานะครับ แล้วมันก็อยู่ทางนู้นนะก็ผมก็ได้ฆ่ามันหมดแล้วล่ะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นไป1อาทิตย์นะฮะ แล้วผมได้เล่นนอกรอบไป ผมตายไป3รอบนะ เนี่ยผมได้หมวกของ skeleton ที่อยู่บนม้าโครงกระดูกมาแล้วเนาะ โอเคก็ของนะฮะ ผมก็ได้ไปขุดเหมืองทางนู้นนะทางนู้นนะทางนู้น ก็ไม่ได้ลงเหมืองเยอะมากจนถึงขั้นที่ต้องได้เพชรแบบเวอร์ๆนะ ผมก็ไปเอาแค่ถ่านอะไปขุดแค่ถ่านแล้วก็เหล็กนิดหน่อยมา ทำท็อตนะฮะ นี่ก็เพิ่งเล่นนอกรอบเสร็จเลยนะฮะ แล้วก็มาอัดคลิปนะฮะ เลยได้นี่ ของนี่มานะครับ ก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Minecraft Pocket Edition 0 เอ้ย 1.0.0 นั่นเรียกให้เต็มนะฮะ หรือ 0.17 นะฮะ ซึ่งวันนี้เขาได้อัปเดตมาเป็น Build 3 แล้วนะครับ ผมก็ได้กดอัปเดตใน Play Store เลยจนมันสามารถใช้ GUI เหมือนคอมได้แล้วนะฮะ ว้าวนะครับผมก็เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยนะ <laughs> วันหลังสัญญาว่าจะไม่เล่นนอกรอบจนอะไรมันเปลี่ยนไปจนแปลกตาละกันนะครับผม โอเค เรามาดูของกันดีกว่านะ ของที่ผมมีก็อันนี้นะฮะ อาหารนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของที่มี วันนี้นะครับ เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โอ้โห พูดปุ๊บจะมืดปั๊บเลยฮิ นอนก่อนนะฮะ โอ้ เปลี่ยน GUI ใหม่ตรงครับว่า Leave Base นี่มันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้น โอเค เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โอ้ ไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยชิน โอเค ก็ที่เรามันก็เยอะนะ เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวผมดูก่อน จะสร้างบ้านตรงไหนดีวะ โอ้โห มันเยอะ มันใหญ่ ช่วงใหญ่โตอะไรสักขนาดนี้ ผมนี่บอกเลย นะฮะ โอเค วางประมาณตรงนี้แล้วกันไหม ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะ ก็เอาไปเลย 1 2 3 4 เอา4ดิ ผมก็ได้ออกแบบไปแล้วนะฮะ 4 นะฮะ แล้วก็เว้นมา 1 2 นี่ ตรงนี้ 1 2 3 4 นะฮะ ไม้ผมก็ได้ไปถางนะฮะ ผมขอใช้ไม้โอ๊กนะ เพราะสร้างบ้านผมชอบนะฮะ ตรงนี้เอาเป็น 1 2 3 4 5 6 6 แล้วก็ 7 แล้วตรงก็ 8 ตรงนี้ดีไหมลองดูก่อนนะฮะ เอาแบบไม่ให้มันแบบไม่ให้มันดูใหญ่โตมากนะฮะ โอเค อ๋อ 7 8 9 10 เอาไปไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เริ่มได้ใช้แล้ว ก็คือมานับกันใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แหม มี frame rate ตก ก็คือตอนนี้นะฮะ เราสามารถดู FPS จากเครื่องผมได้นะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ 50 FPS นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทดลองใช้แอปอัดให้มัน อัดที่ความชัด bitrate 8 และ FPS เป็น 30 นะฮะ เพราะว่าผมก็ลองดูแล้วนะฮะ คลิปก็ชัดนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง 60 FPS นะฮะ เพราะว่าคลิปก็ชัดอยู่แล้วนะ เพราะว่า bitrate เอ้ย frame rate ในเกมนะ เอ้ย FPS ในเกมนะ เห็นไหมมัน 48 50 นะฮะ แล้วเราใช้แอปอัด แล้วเราตั้งค่าแอปอัดให้มัน bitrate 8 และ FPS 30 มันก็ไหวอยู่แล้วแหละนะ ไหวเลย โอเค มันก็ชัดอยู่แล้วล่ะนะ น่าจะชัดนะ ก็ประมาณนี้ดูไหม เฮ้ย มันไม่ไกลไปหน่อยเหรอวะ ไกลไปหน่อยเฮ้ ตรงนี้นี่แน่แม่เละไปเลย 2 3 4 โอเค เราก็สร้างบ้านไปคุยอะไรกันไปนะฮะ ก็คือ <laughs> ขอสัญญาแล้วนะจะไม่เล่นไอ้ที่มันนอกรอบให้มัน ดูแปลกตาไปนะ เพราะตอน part แรกนี่ ถ้าใครดูจบนะฮะ ก็คือยังมีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ผมได้ไปผจญภัยมาหลายอย่างเลยนะครับ หลังจาก1สัปดาห์ที่เราไม่ได้อัดคลิปนะครับผมได้ไปฝึกฮาคิเกาะมาด้วยนะฮะ ใช่เหรอ ใช่ฮาคิเกาะเหรอ ฉันจะบ้าไปแล้วนะ เอ้ย ผมว่าผมดีไซน์มันผิดนะ เฮ้อ เอาใหม่ 1 2 3 4แม่ โอ้โห ดีไซน์ผิดเลยนะฮะ แม่ เสียเวลากันเลยนะฮะ มา งั้นเรามาสร้างไวๆกันเลยดีกว่านะครับผม ขอโทษที่ดีไซน์ผิดด้วยนะฮะ ชึบ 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 มันต้องห่างประมาณนี้ดิ เพราะประตูมันต้องอยู่ตรงกลางนะ นะฮะ ไหนดูเราดูมาดูความตรง โอเค พออาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะฮะ นะก็ขอไปด้วยนะครับผม โอเค ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าจะใส่เสียงเพลงในคลิปดีหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ไหม เอาประมาณนี้ แล้วก็ 1 2 3 4 ตรงนี้เว้น อ๋อ เอางง ตรงนี้เว้นไว้8 1 2 3 4 เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ ประมาณนี้พอไหม ไม่เลวนะฮะ เพราะบ้านเราไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับ โอเค 2 3 โอเค แล้วตรงนี้ก็เว้นไว้ 4 เหมือนประตูหน้านะฮะ เว้นหรือจะเว้นไว้เยอะกว่านี้นะ 1 2 3 4 5 6 เอา 6 ดีกว่า 6 ดีกว่า โอเค เราก็จะดีไซน์เสาบ้านของเราออกมาก่อนนะฮะ ดีไซน์เสาบ้าน งั้นเสาตรงนี้ก็ต้องเป็นเสาคู่ดิ ใช่ เสานี้ก็ต้องเป็นเสาคู่นะฮะ ผมก็อาจจะดีไซน์อะไรไปมั่วๆนะฮะ ก็แล้วแต่ความคิดเลย ตรงกันมันตรงกันไหมวะ โอเค ตรงกันนะครับผม ก็ผมอาจจะเล่นแบบดูล่าช้ากว่าคนอื่นนะ เพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ นะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งแหละ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านยังไงมันจะดูใหญ่บ้านยังไงมันจะดูเล็กนะฮะ ผมว่าให้มันใหญ่มาอีกไง เอาไว้ใส่ของ ใหญ่ประมาณนี้ เออใช่ โอ้โห แค่ดีไซน์นี่ก็ล่อไป7นาทีแล้วนะฮะ แหม่ช้ามากๆเลยนะครับ กับการเล่นของผมนะ ก็ผมก็ my god เปิดเน็ตค้างไว้นะฮะ ขอปิดเน็ตก่อนนะครับผม <laughs> ผมนี่เผลอเปิดเน็ตค้างไว้เลย โอ้โห มันช่างโอ้รถผ่านนะ เราจะเล่นของเราไปเรื่อยๆนะฮะ ตราบใดที่เรายังอยู่คู่กับเกมนะครับ ก็คือ Minecraft PE นี่ Pocket Edition นี่ อัปเดตก้าวหน้าไปไกลแล้วนะฮะ ก็เกือบ 5 ปีได้แล้วมั้ยที่ผมเล่นนะ เพราะผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยนะ แต่ตอนนั้นไม่เคยอัดคลิปเลยนะ ก็ไม่เคยคิดว่า Minecraft จะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาอัดคลิป Minecraft แล้วนะฮะ ก็ดีใจกันไหม ดีใจ <laughs> โอเค เนี่ยครับ ช่องผมมันไม่ดีตรงอย่างหนึ่งก็คือเหมือนไม่ค่อยมีคนเม้นต์อะแบบว่าเวลาลงคลิปไปจะไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะฮะ นะฮะ แต่ผมก็พยายามต่อไปนะครับ โอเค สำหรับข้างล่างนี้นะ ผมจะเอาหินมาวางไว้นะครับผม cobblestone นะ ผมก็ได้ โอ้ ทำไมมันหน้าจอมันปัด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 อย่างนั้น ผมได้ไปขุดไว้นะฮะ ตอนนี้ผมมีเจ้านี่อยู่นะฮะ ลืมครับ ครับไว้เนี่ย ครับไงเนี่ย กระจก อะ ฮะ กระจกครับไงเนี่ย ครับนี่เหรอ ครับยังไงอะ ผมงงกับเวอร์ชันนี้มากนะฮะ เอามานี่ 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 แค่นี้ก็พอแล้ว อ่ะ พอก่อน โยนทิ้งไปก่อนนะครับผม แค่นี้มันก็พอ มันก็เยอะแล้วล่ะ งงอะ งงกับเวอร์ชันนี้มากเลยนะฮะ ก็ผม มันเพิ่งอัปเดต ผมก็ปรับ GUI เป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็งงกันพอสมควร พอไหม พอนะฮะผม โอเคบ้านของเรานะฮะ พอ แค่นี้ก็จบเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาพลั่ว พลั่วอยู่ไหน What do you พลั่ว <laughs> พลั่ว แล้วก็ ฮึบ เอาไม้นี่ไปแปรรูปเลย นี่ อ๋อ กดอย่างนี้ก็ได้นี่ ฮะ ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็พอเล่นได้แล้วแหละ โอเค เรามาเริ่มขุดกันทำพื้นบ้านกันดีกว่า ชึบชึบชึบ โชเวลพังพอดีเลย อ๋อ โอเค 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 ไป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  โอเค เรียบร้อยบ้านเรานะฮะ เรียบร้อยแล้ว เหลือประตู ประตูเรา what the heck นอน นอน นอนเลยก็ได้ 17 นาทีแล้ว โอ้ย 17 นาทีแล้ว ประตูบ้าน <laughs> ประตูบ้าน เอามา 3 ประตูเลยก็ได้อ่ะ โอเค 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 3 ประตูนะครับ ได้มาแล้ว แต่เราใช้แค่ 2 ประตู อ้าว ทำไมวางเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมหนูวางอย่างนี้ล่ะ ฮะ อ้าว ทำไมมันวางเป็นอย่างนี้ นี่มันต้องได้อย่างนี้นะคะ เราต้องวางจากข้างใน ข้างในนะฮะ โอ้โห ทำไมมันดูเหมือนเล็กมาก เราจะดีไซน์ยังไงต่อดี นี่คือคำถาม โอเค อึบ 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 ตอนนี้ท้องผมร้องด้วยนะครับ ผมหิว <laughs> ท้องโลกชีวิตจริงนะฮะ โอเค ตัดไป โอ้โหว้าวก็เดี๋ยวถ้ามันอาจจะยังเหมือนไม่ค่อยเสร็จยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำเอานอกรอบแล้วกันนะฮะ นอกรอบ แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะก็เหมือนเรามาทำ บันไดทำไงอะ นี่คือคำถาม ได้แล้ว นี่นะฮะนี่บันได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  บันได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  บันไดนะฮะ โอเค นะฮะ อาจจะเล่นงงๆหน่อยนะไอเวอร์ชันใหม่นี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยเราได้บันไดมาแล้ว ถ้าก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าเล่นแบบมีบันไดมันดีไหมนะฮะถ้าไม่ดีจะได้ เลิกเล่น ซะเลยนะครับ จะได้เลิกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แกจะได้เลิกเล่นซะเลยนะฮะ อ้าววางผิด ก็19 นาทีแล้วโอเค ขออนุญาตปรับ สร้างบ้านผมขอละผมขออนุญาตปรับอันนี้ได้ไหม ปรับทัชนะ โอเคอย่างนี้ผมจะถนัดกว่านะฮะนี่ไง สร้างอะไรนะฮะถ้า ผมไม่ถนัดจริงๆผมจะมาเล่นแบบนี้แล้วกันนะฮะ ฮะ เอาว่าประเทศไทยนี่ นะฮะเดี๋ยวว่าผมจะย้ายของ มาไว้ข้างในในนอกรอบก็แล้วกันนะครับ โอเคขออนุญาตจับปรับ GUI ด้วยเลยนะฮะ อึ๊บ เล่นไม่ถนัดจริงนะฮะเล่นไม่ถนัดจริง กลายเป็นพ็อกเก็ตแล้วนะฮะ อย่างนี้แหละโอ้โหที่ใฝ่ฝันมานานแม่ ในที่สุดมันช่างสุดยอดซะเหลือเกิน มันช่างสุดยอดซะเหลือเกินนะจ๊ะ อึ๊บมีหินอีกไหม หมดนะฮะหมดทุกอย่าง รับรองต้องได้เล่นนอกรอบแน่นอนนะครับ นะครับดิ พูดเสียงให้มันชัดแจ๋วหน่อย สงสัยต้องได้เล่นนอกรอบแน่นอนแหละผมว่า อึบอึบ อืม อือฮึ เหมือนผมเล่นเลดเพย์อะไรแปลกๆไหม เหมือนคนเล่นแปลกๆอ่ะ นั่นแหละครับตัวผม ชึบ ทำอะไรดี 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 ทำไมเมื่อกี้สัมผัสไม่ติด โอเค โอเคนะครับ บ้านเราประมาณนี้ เราทำรั้วหน่อย รั้ว ทำรั้วมีไม้ไหม ทำรั้ว ทำรั้ว นะครับ ผมรู้แล้วว่าผมจะตกแต่งบ้านอย่างไรนะครับ จึ๊บ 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวไม้พอไหม เล่นอย่างนี้ก็น่าถนัดกว่านะครับผม ก็ตอนนี้ไป 23 นาทีแล้วนะ โอเค ติดอะไร อึบ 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 ขึ้นสิ นั่นแหละ นั่นแหละ ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่ออ่ะ มีทีท่าว่าจะทำอะไรต่อ งงใจตัวเองเหมือนกัน งงว่ะ <laughs> โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ คงต้องย้ายของ ย้ายของดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพวกหลังคาบ้านผมมาทำเอานอกรอบละกันนะฮะ โห ดูซิของเยอะมากเลย นะฮะ เราจะย้ายยังไงให้เสร็จ นี่คือคำถาม นะครับ เตียงนอนล่ะ เตียงนอน อยู่ <laughs> เละขวางไว้หมดเลย ชึบ ชึบ เตียงนอนผมจะเอาไว้เป็นตรงนี้ ตรงนี้ละกันนะฮะ และกล่องพวกกล่องล่ะ สร้างใหม่เลยดีกว่า สร้างใหม่เลย วางของไว้เหมาะก่อนนะ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะนะ สร้างใหม่เลย เอาเป็น ครับกล่องครับกล่อง กล่อง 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 ชึบ ได้กล่องมาแล้ว เยอะมาก รู้สึกตอนนี้เหมือนตาลาย ตาลาย ไปเปิด เปิด เปิด ชึบ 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 ประมาณนี้ไหมฮะ รู้สึกเหมือนว่าเราจะเล่นโหดมากเลยนะ minecraft เอาชีวิตรอดนี่ แปรรูปไม้ด้วย นี่ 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 เรียบร้อยนะครับผม ปะ เรามาเปลี่ยนโหมดกันดีกว่า จะได้เก็บของง่ายๆ โอเค ก็ผมเล่นเพื่อเอาความสนุกนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมไม่โกงอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปทำหลังคาบ้านที่หลังนะฮะ เพราะว่าหินหมดจริงๆนะ เพราะว่าถ้าผมโกงมันของมันคงเต็มหมดแล้วล่ะนะ คงจะไอ้นี้หมดแล้วล่ะนะฮะ โอเค อันนี้ใส่อะไรดี อันนี้ใส่พวก อันนี้ใส่พวกบล็อก พวกบล็อก พวกบล็อก เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นพวกบล็อก พวกบล็อก ไว้ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะไว้เป็นพวกบล็อกอย่างเดียวเลยนะครับ ชึบ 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 เราอยากได้บล็อกอะไรเราก็มาเอาตรงนี้ ไป ขนย้ายของเสร็จนะครับ เราถึงจะจากกันไปนะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกข้าว ที่ผมวางแผนไว้หลักๆนะ เดี๋ยวจะปลูกข้าว ปลูกข้าว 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 <laughs> ปลูกข้าว ไปเนเธอร์ หาปราสาททะเลทราย หาลูกเอนเดอร์นะฮะ อันนี้เอนเดอร์อ่ะ เอนเดอร์อ่ะ Eye of Ender ใช่ หา Eye of Ender นะครับ หา Eye of Ender ไว้ หาพวก Eye of Ender แล้วเราจะมาอะไรดี จะได้ไป DN นะฮะ แม่ทำไปพูดไปนี่ไม่ค่อยสะดวกเลย มันคนละอันกันเลย ชิ ชึบ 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 เดี๋ยวก็พัง ชึบ โอเค นะครับผม ไป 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 เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านนะฮะ เดี๋ยวก็คงเห็นจาก เอ้ย ทำไมของมันหายไปหรือมันหลีหาย ไม่นะ เดี๋ยวไปดูทีหลังนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ต้องขอ โอ้โห เสียงรถดังมากเลย ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ที่ติดตามกันเข้ามาเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ